เชื่อไหมครับว่าความสงสัยทำให้แบรนด์โนเนมสู่ระดับโลกได้ เคยไหมครับ เลื่อนฟีดแบบไม่ได้ตั้งใจ แต่อยู่ๆก็หยุดดูเพราะความสงสัย นักวิจัยจาก ยู ซี Davis พบว่าพอเราเกิดความอยากรู้สมองจะหลั่งโดปามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความฟินและความจำ นั่นแปลว่าแค่ทำให้คนสงสัยเขาก็พร้อมตั้งใจฟังแล้วครับ ในปี สองพันหก Blendtec เป็นแบรนด์เครื่องปั่นพลังสูงที่แทบไม่มีคนรู้จัก จนวันหนึ่ง ซี อี โอ ของแบรนด์ คือคุณทอมดิกสันเกิดไอเดียบ้าๆ เขาได้ทำคลิป YouTube ง่ายๆ ด้วยงบแค่ ห้าสิบ ดอลลาร์ ใส่เสื้อกาวนักวิทยาศาสตร์ ถือเครื่องปั่นแล้วถามว่า Will it blend?
Will it blend?
คลิปแรกเขาโยนลูกแก้ว ห้าสิบ ลูกลงไป แล้วกดปั่น ลูกแก้วกลายเป็นฝุ่นใน สิบห้า วินาที แถมเครื่องยังคงสภาพดีอยู่ จนคนดูแบบบ้าไปแล้ว เครื่องที่บ้านแค่ปั่นกล้วยยังมีกลิ่นไหม้ ผลก็คือยอดวิวพุ่ง หก ล้านใน ห้า วัน แล้วจากนั้นเขาก็ปั่นทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่ iPhone ลูกกอล์ฟ ซี ดี Justin Bieber ยันของเล่นเด็ก สุดท้ายยอดขายพุ่ง เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง ปี จนตอนนี้เป็นที่รู้จักระดับโลก ถ้าคุณชอบไอเดียดีๆ แบบนี้เกี่ยวกับแบรนด์และการตลาด กดติดตามช่อง BeeTheTepco ไว้เลยครับ